หม่องฝึก träna สำหรับคนที่เล่นสกีบกอะนะคะ เห็นบ่คะ สำหรับคนที่เล่นสกีบก หรือว่าคนที่ปั่นจักรยานออกกำลังกายนะคะ นี่ค่ะ สกีบก เขาเล่นนะคะ ที่มีล้อๆ แล้วใส่ไม้ยู้นะคะ ทางนี้ก็จะเป็นทางที่ไปเรสวิกนะคะ เขาจะแบ่งเลยค่ะ สำหรับเส้นที่เฮารถแล่นกับเส้นที่เขา träna หรือว่าฝึกนะคะ ฝึกสำหรับสกีบก หรือปั่นจักรยานนะคะ เขาจะเห็นข้างหน้านะคะ นู่นน่ะ เส้นนี้เขาแบ่งให้เลยค่ะ สำหรับคนที่อยากออกกำลังกายหรือฝึกซ้อมเพื่อจะไปแข่งนะคะ ตรงเนี้ย ปั่นจักรยาน วิ่ง หรือสกีบกนะคะ แม่น้อยจะเอิ้นง่ายๆแล้วกันนะคะ นี่พี่น้องจะได้เข้าใจง่ายๆเนาะค่ะ เป็นสกีบกก็ว่าได้นะคะ เส้นทางข้างหน้าก็จะเป็นเรดวิกนะคะ เขาเห็นที่แล้วเขาตัดหิน เห็นบ่คะ เขาจะเอาตาข่ายมาครอบไว้ กันหินมันกระเด็นลงมา มันสิเฮ็ดให้เกิดอุบัติเหตุนะคะ เมืองเล็กๆน้อยๆที่เส้นทางที่เขาจะผ่านนะคะ นี่ค่ะ สกีบกแบบแม่น้อยว่านะคะ เขาจะแบ่งไว้ให้เลยค่ะ สำหรับคนที่เล่นออกกำลังกาย เห็นบ่คะ สุดยอดนะคะ กล้องอาจจะเต้นไปส่ายมานะคะ พี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันบ่มีตัวกันสะเทือน มันบ่มีตัวกันเต้นนะคะ แม่น้อยยังบ่ได้ซื้อนะคะ และอีกอย่างหนึ่งซื้ออยู่นี่มันก็บ่มีขายค่ะ มันต้องไปซื้อที่เมืองไทยนะคะ ไปกลับไปเมืองไทยรอบหน้าแล้วกันนะคะ จะจัดเต็มมาสำหรับตัวที่แบบเขาใส่แล้วมันบ่เต้นนะคะ เวลาถ่ายนะคะ ต้องเอามาเรียนรู้อีกเยอะ เพราะว่าการใส่มือมันบ่นิ่ง แต่ถ้ามีตัวนั้นมันจะซอยได้หลายนะคะ มีรูปหมีนะคะ ฮอบิยอน มีรูปปั้นหมีด้วยนะคะ ก็เป็นการเบิ่งบรรยากาศในเส้นทางที่เฮาเที่ยวไปแล้วกันนะคะ สำหรับคนที่ชื่นชอบและอยากชมบรรยากาศของเมืองสวีเดน เฮาก็ถ่ายมาให้กันเบิ่ง สำหรับผู้ที่ชอบเบิ่งอาหารก็เข้าไปหมวดที่เฮ็ดอาหาร สำหรับผู้ที่มักเบิ่งการกิน การบอกเล่าเรื่องราวต่างๆ ก็อยู่ในหมวดแม่ใหญ่น้อยพากิน หรือว่าแม่ใหญ่น้อยปีสวีเดนปี 2016 นะคะ เพราะว่ามันแต่ละปีสิจัดไว้เป็นหมวดๆไปแล้วกันนะคะ แต่ละปีแต่ละปี มันจะได้เป็นการค้นหาแล้วก็ง่ายต่อที่พี่น้องเบิ่งนะคะ เฮาบ่เบิ่งความเป็นอยู่ของเขาในเขตอำเภอนอกๆมา มันก็จะเป็นแบบเนี่ยค่ะ เงียบสงบ อยู่กันแบบสบายๆนะคะ บรรยากาศโอเค ง่ายๆนะคะ ป้ายรถเมล์ก็น้อยๆแบบนี้นะคะ เมืองบ้านเมืองเขาเนาะค่ะ ถ่ายมาให้พี่น้องได้ดูกันอย่างจุใจก็แล้วกันเนาะค่ะ สำหรับคลิปพามาเที่ยวแล้วกันนะคะ ก็จะอยู่กันแบบจั่งซี้ล่ะค่ะ ไปหม่องใดก็เป็นบรรยากาศแบบนี้หมดนะคะ เนี่ย อยู่ข้างหลังก็เป็นหุบเป็นเหวลงไป เป็นลดหลั่นต่ำลงไปนะคะ ตามสถานที่นะคะ บ้านนี่ก็บ่ได้มีฮั้วมีหยังเด้ค่ะ มีแต่กกไม้กกไม้ปลูกให้เป็นฮั้วไปนิดๆหน่อยๆ ตามประสาเท่านั้น เห็นบ่ ก็จะเป็นบ้านโล้นๆ ง่ายๆ นี่เขาก็มีป้ายบอกแล้วว่าระวังสัตว์วิ่งออกมาบนถนน ให้แล่นได้ 90 นะคะ ก็จะเป็นป่ากันออกไปเรื่อยๆ จั่งซี้ล่ะค่ะ เดี๋ยวเราก็จะติดตามแล้วก็เบิ่งกันไปเรื่อยๆ นะคะ เอามาเบิ่งริมทะเลสาบ เส้นทางของเรดวิกนะคะ เห็นบ่คะ บรรยากาศน่ากิน น่าเที่ยวมาก เห็นบ่คะ เบิ่งพ่อใหญ่ขับรถไปนำเนาะ เบิ่งข้างทางไปนำ บรรยากาศริมน้ำริมทะเลไปจั่งซี้มันก็สวยงาม แต่ว่าลมมันแฮงก็จะเย็นนะคะ น้ำเล่นบ่ได้ดอกค่ะ นี่ค่ะ เฮามาเบิ่งกันนะคะ เรดวิกนะคะ ทางที่เราจะไปนี่คือเมืองเรดวิก เขาเฮ็ดป้ายบอกข้างหน้าว่า เห็นบ่คะ ป้ายสีเหลืองๆ เขาบอกว่ากำลังสร้างถนนนะคะ กำลังซ่อมแซมถนน ถ้าเป็นรูปแบบนี้ แล้วเขาก็จะบอกว่าให้ขับช้าๆ ให้ขับ 50 ต่อกิโลนะคะ 50 ต่อกิโล เขาก็จะบอก แล้วก็จะมีไฟ เห็นบ่คะ แวบแวบแวบ ว่าเครื่องจักรกำลังทำงาน เราต้องขับด้วยความระมัดระวัง ไปช้าๆ จ้ะ ไปแล้ว ผ่านแล้วนะคะ เราก็จะไปกันไปเรื่อยๆ Förut ni har gått så där, eller? Du tar nya.
Ja.
ตกใจว่า เอ้า แต่ก่อนพ่อใหญ่คือบ่เลี้ยวมาทางนี้ ไปนำกันหลายเที่ยวแล้วก็บ่เห็นเลี้ยวมาทางนี้ ก็คือต้องไปตรงไปพุ้นนะ เพิ่นว่าบ่ เพิ่นเอาเส้นทางใหม่นะคะ เพิ่นมาเส้นทางใหม่ ก็จะไปกันเบิ่งว่า ดูซิว่าบรรยากาศบริเวณข้างๆ สิงบิดไม่เห็นแล้วสองคัน นักบิด ถ้าบ่มีอุปกรณ์ด้านหลังหลาย แสดงว่าเขาขี่แล้วก็กลับบ้าน ถ้ามีอุปกรณ์ด้านหลังคือเขาไปแล้วก็จอดพักแรม กางเต็นท์ หรือก็เช่าบ้านน้อยอยู่ อย่างแม่น้อยสิไปเช่านะคะ เบิ่งบริเวณเขา ชานเมืองสิ เขาก็จะอยู่กันแบบนี้แหละค่ะ ในป่าในเขาแบบนี้นะคะ เดดวิกก็อีก 29 กิโล เฮาก็จะเก็บเกี่ยวบรรยากาศข้างทางมาพี่น้องเรื่อยๆนะคะ บรรยากาศผ่านเมืองน้อยๆเล็กๆน้อยๆไปเรื่อยๆนะคะ เก็บเกี่ยวดูสิคะ วิวทิวทัศน์ท้องฟ้าสวยงามมากเลยพี่น้อง
This name Gopa.
ผ่านหมู่บ้านน้อยๆชื่อว่าหมู่บ้านกูป่านะคะ หมู่บ้าน ภาษาสวีเดนเอิ้น by กูป่าหมู่บ้านกูป่านะคะ มานำทางพ่อใหญ่ก็สอนภาษาคำศัพท์มานำนะคะ ก็เบิ่งกันไป คุยกันไปชมวิวทิวทัศน์ไปเรื่อยๆเนาะคะ ผ่านป่าเขาผ่านลำน้ำลำธารไปนะคะ พ่อใหญ่บ่พาไปเส้นใหญ่พ่อใหญ่พาลัดมาเส้นนี้นะคะเนี่ยท่ารถเมล์นะคะ รถเมล์แถวประเทศสวีเดนเนี่ยเขาจะมาตรงเวลาเป๊ะนะคะ ถ้า late แน่ก็มีบ้าง4-5 นาทีหรือถ้าว่า ถ้ามันบ่มีเหตุอิหยังอย่างแต่บ่มีหิมะบ่มีหยังนี่ก็ ง่ายล่ะค่ะ ก็มาตรงเวลาถ้านอกจากว่ามีหิมะอาจจะ late แน่นะคะ เพราะว่า แต่ละหม้องหิมะมันหนา มันบางนำถนนมันไปยากมาง่าย มันขึ้นอยู่ที่ หิมะนำเนาะค่ะ ได้มักเบิ่งช่วงที่ว่ามันขึ้นค่อยแล้วก็ขึ้นเนินภูเขานะคะ มันได้วิวมันจะสวยสวยแม่น้อยมักจั่งซี้เนาะค่ะ มักเบิ่งไปจั่งซี้พ่อน้อยแม่น้อยมักเบิ่งไปนำทางนำหยังไปจั่งซี้นะคะ มันจะมีรู้สึกว่ามันสบายมัน relax อะมันพักผ่อนนะคะ ท้องฟ้าสวยงามมากเป็นสีฟ้าอย่างสวยงาม นะเขาเจ้ามีบ้านน้อยอยู่ริมแม่น้ำแต่มันมีความสุข มีความสุขไปนำเขา เราบ่มีเราก็ชื่นชมไปนำเขา อันนี้ก็เป็นหมู่บ้านอีกนะคะ เป็นหมู่บ้านน้อยๆตามทางเรียงรายกันไป ห่างออกมานิดนึงก็มีหมู่บ้าน ห่างออกมานิดนึงก็มีหมู่บ้านนะคะ เร็กซ์โบ นี่ แม่น้อยมักเบิ่งจั่งซี้บ้านเก่า โรงนาเก่าเก่าเบิ่งแล้วก็ได้ความคิด ปล่อยสมอง ไป มีความสุขไป Ungefär förut ni har gått någonstans som du köra svängar, det är inte samma väg, eller hur? Som har tittat någonting som gamla, vad heter det, gamla stugan eller någonting, history.
Ja, nej, nej.
Nej, det är olika väg.
Ja.
ถามว่าเอ๊ะมันแม่นหม้องเดียวกันที่เราเคยไปบ่ <laughs> เพราะมันจำแล้วมัน เออ มัน
We go this way, must go first Rättvik.
อ๋อ
After Rättvik.
โอเค คนละเส้นนะคะ นี่ค่ะ โบสถ์เขานะคะ โบสถ์เก่า โบสถ์ใหม่ค่ะ โบสถ์ไม้เก่าแก่
Kommer inte till Rättvik.
โอ
Kommer Leksand.
Ni ska gå till Leksand.
Ja, vi säger så.
อ๋อ โอเค
Vi ska ju gå till Leksand.
โอเค ข่อยฟังผิดพี่น้อง ว่าสิไปเรดวิก เพิ่นเลยพามาเล็กซานก่อน มันเป็นทางอีกทางหนึ่งนะคะ ก็บ่เป็นหยัง เล็กซานก็เล็กซาน บ่มีเรดวิก เฮาก็บ่เป็นหยัง ขากลับเฮาค่อยเบิ่งก็ได้เนาะค่ะ
20 kilometer kvar.
อ๋อ 20 กิโล อีก 20 กิโล อุ้ย บ้านหม่องนี้บรรยากาศดีดี อีก 20 กิโล อันคนขับกับคนนั่งอยู่ในรถ <laughs> บ่ได้นัดกันเด้ค่ะ เวลามานี่ บ่ได้เว้ากันเด้ว่า อันเจ้าสิไปเส้นใด มาเส้นใด ข้อยก็คิดว่าเจ้าสิไปเส้นเก่า เจ้าก็พาข้อยมาเส้นใหม่ <laughs> ข้อยก็เปลี่ยนแผนนำเจ้าบ่ทันเนาะ เอาตามคนขับแล้วกันเนาะ แม่น้อยคิดว่าเพิ่นสิไปเรดวิกก่อน เพิ่นบ่ไป เพิ่นว่ามันคนละเส้น เพิ่นจะพาแม่น้อยไปเล็กซานนะคะ ไปเบิ่งพิพิธภัณฑ์ ไปเบิ่งฮิสทอรี่ ไปเบิ่งประวัติศาสตร์นะคะ